อย่างทางร้านเรา New New ECU เนี่ยจะค่อนข้างไว้ใจในเรื่องของน้ำมันเครื่องของ LIQUI MOLY นะครับเป็นหลักเลย เพราะว่าตั้งแต่รถบ้านยันรถซิ่งเนี่ยเราใส่ทุกคันจริงๆ และยัน step ที่แบบว่าทำเยอะๆนะครับเราใช้เรียกว่าเหนียวเลย เครื่องเหนียวเครื่องทนนะครับแล้วไม่พังก็ให้ความสำคัญในจุดนี้เป็นหลักก่อนที่จะแรงเนี่ยต้องน้ำมันเครื่องต้องดีก่อน
โอเค สวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับ
ซี LIQUI MOLY THAILAND นะครับ วันนี้มากับสายดีเซลนะทำเบนซินมาเยอะแล้วอ่าเดี๋ยววนกลับมาดีเซลกันอีกสักเทปหนึ่ง วันนี้เรามาอยู่ที่ New ECU Shop
สวัสดีครับผม New New ECU นะครับที่ร้านเราอยู่พุทธมณฑลสายสี่นะครับที่นี่จะรับ Modify สำหรับรถบ้านแอบซิ่งใน scope ของรถดีเซลเป็นหลักนะครับตั้งแต่รถเดิมๆนะครับเน้นใช้งานนะครับแรงไร้ควัน หรือยัน step วัยรุ่นหลังถนนที่นี่นะรับไล่ข้างไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบอินเตอร์หัวฉีด remap นะครับในสังกัดจูนไบโอสนะครับสำหรับรถดีเซลตอนนี้ที่ New ECU นะครับเป็นเจ้าที่แปลงหก speed ใส่รถดีเซลเพื่อให้รอบเครื่องเนี่ยมันไหลได้มากขึ้นนะครับก็ที่เนี่ยจะรับทำรถดีเซลเป็นหลักเลยมีหลากหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Mitsu Chev Nissan อ่าหลายๆอย่างเลยครับ
สำหรับเมื่อกี้เรามาคุยไฮไลท์กันเรื่องระบบส่งกำลัง
อ่า
เรื่องเกียร์นะครับเพราะหนึ่งเลยต้องเข้าใจว่าอ่าดีเซลกับเบนซินมันมีความต่างในการ
ครับผม
modify ค่อนข้างประมาณหนึ่งคือเบนซินอาจจะใช้งบประมาณในการไล่ข้างหรือ tune up กว่าจะได้แรงม้าที่มันเพิ่มแต่ละตัวผมใช้เงินต่อหน่วยนี่เยอะกว่าดีเซลดีเซลเราใช้ประมาณหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ได้ขึ้นมาหลักร้อยม้าแล้วแต่คราวนี้มันก็จะมี limit ของเครื่องยนต์แต่ละประเภทอยู่ของพี่นิวอ่ะก็จะแก้ไขด้วยการใช้ระบบส่งกำลังเข้ามาช่วยในการเพิ่ม
ใช่ ใช่ครับ
top speed และอัตราทดนะครับให้มันขับสนุกและลื่นไหลอ่า
ใช่ ใช่
มากขึ้นคราวนี้เมื่อของทุกอย่างมันถูกใส่ลงไปแล้วพี่นิวอยากแนะนำวิธีการไล่ข้างเบื้องต้นนะสำหรับคนที่เขาเพิ่งมาเล่นดีเซลหรือเล่นมาประมาณหนึ่งและอยากจะลอง
ครับ อ่า
step ใหม่ของทางเราเนี่ยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการไล่ข้างของดีเซลมันไปไกลกว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะมันมีอะไรบ้างผมอยากให้พี่นิวโชว์คันนี้ให้
อ่ะ
เอฟ ซี ดูหน่อย
เดี๋ยวผมจะพามาดูคันนี้เป็น All New หนึ่งจุดเก้า เลยนะครับ อันนี้เป็น step ที่เรียกว่า Street Use ได้อ่าเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมไล่ข้าง
สวยมาก
Street Use ในที่ว่าเนี่ยก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่นะครับ เปลี่ยนเทอร์โบอ่าตัวนี้จะเป็น เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็มีอินเตอร์ชุดอินเตอร์อยู่ มีหัวฉีดนะครับ มี remap
สังเกตคันนี้ใส่ regulate ด้วย
คันนี้มีระบบน้ำมันพร้อม
ครับผมลิ้นเดิมหรือมีการทำอะไรไปบ้าง
อันนี้เอาลิ้นออกแล้ว
อ๋อ
จะปล่อยให้โล่งเลยครับ สาเหตุเพราะว่าในรถดีเซลหลายๆคันเนี่ยเราใช้ boost เยอะจะไม่เหมือนรถเบนซินนะครับใช้ boost ค่อนข้างเยอะแล้วทีเนี้ยจังหวะที่ลิ้นบางที boost อัดมาแรงๆเนี่ย boost เยอะๆแล้วลิ้นมันพับนะครับทำให้ boost มันย้อนมันอั้น
อือฮึคราวนี้โบแตกได้ไหม
โบแตกครับโบมีปัญหากันเยอะเลย
แล้วบางทีท่อดีระเบิด
ใช่ ดังนั้นเราทำการเอาลิ้นออกนะครับต่อตรงไปเลย
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้ก็คือกินสดเครื่องกินสดไปเลยนะครับ
ครับ แล้วคราวนี้เรื่องการดูแลรักษาล่ะครับมันต้องทำยังไงพี่
จริงๆใช้งานได้ปกติ แล้วก็มีหมั่นตรวจเช็คอาการรั่วแค่นั้นเอง
ครับผม
อ่านอกนั้นก็คือปล่อยให้เขาทำงานตามระบบที่เราเซตเอาไว้ได้เลย
โอเคครับอย่างคันนี้ step จูนไว้เนี่ยแรงม้าแรงบิดเท่าไหร่
คันนี้อยู่ที่ประมาณอ่าสี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ม้าก็เน้น
อืม
street use ด้วยให้ใช้งานหลังถนนได้ปกติ
ครับ ก็คือ
แล้วก็เหนียวทนด้วย
สนุกได้เหนียวทนประมาณนึง
ใช่ ใช่
สำหรับกระบะเนี่ยสี่ร้อยแรงม้าผมถือว่าสามร้อยบวกแล้วกันมันมันสนุกแล้วเพราะเดิมโรงงานเดี๋ยวนี้รถสมัยนี้ก็ร้อยปลายแล้วนะ
อ่ะ ใช่ ใช่ครับ
อ่าเพราะงั้นดีเซลมันเบ่งง่ายอยู่แล้วแต่ทำไงให้มันทนเหนียวขับสนุกได้ทุกวันนะครับคราวนี้มาพูดในเรื่องของการบำรุงรักษาแล้วกันเราทำรถแต่งรถมาขนาดนี้พี่นิวเพราะงั้นเราจะกลับมาสู่จุดเริ่มต้น
ใช่ครับ ใช่ โจทย์
basic ของมันเลยทำแรง
อ่า
ใส่อุปกรณ์ดีๆ
ใช่
ที่ให้ความสำคัญกับการ protect เครื่องยนต์ด้วยของเหลวแบบนี้ยังไงโดยเฉพาะน้ำมันเครื่องกับเทอร์โบนี่มันมีผลมหาศาลยังไงบ้าง
ใช่ ผมให้ความสำคัญอันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องครับ เพราะว่าในรถดีเซลเนี่ยเมื่อใช้ boost เยอะความร้อนสะสมเยอะนะครับ ดังนั้นน้ำมันเครื่องเนี่ยจึงต้องเลือกที่คุณภาพค่อนข้างดี อย่างทางร้านเรา New New ECU เนี่ยจะค่อนข้างไว้ใจในเรื่องของน้ำมันเครื่องของ LIQUI MOLY นะครับเป็นหลักเลย เพราะว่าตั้งแต่รถบ้านยันรถซิ่งเนี่ยเราใส่ทุกคันจริงๆ และยัน step ที่แบบว่าทำเยอะๆนะครับ เราใช้เรียกว่าเหนียวเลย เครื่องเหนียวเครื่องทนนะครับแล้วไม่พังก็ให้ความสำคัญในจุดนี้เป็นหลักก่อนที่จะแรงเนี่ยต้องน้ำมันเครื่องต้องดีก่อน
ครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็นอกจากน้ำมันเครื่องเนี่ยเรายังมีทั้งน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย coolant นะครับมันก็เป็นส่วนควบแล้วกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเพราะว่า
เขามีทุกระบบ
คอนเซปต์คอนเซปต์ของพี่นิวเนี่ยเท่าที่ผมดูเนาะ
ครับ
คือพี่นิวใส่ของดีมี warranty เนาะ
ใช่ครับ
คราวนี้เราก็อยากให้ลูกค้าได้ใช้ของเหลวดีๆควบคู่กับอะไรดีๆไปด้วยนะครับจ่ายทีเดียวจบกว่าระยะยาว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ผมอยากถามพี่นิวนิดนึงเกี่ยวกับการเตรียมรถสำหรับไล่ข้างแล้วกันเชื่อว่าบางคนก็รู้คำถามเนี้ยแต่บางคนมาเนี่ยเขาอยากแรงเลยแล้วมันต้องทำไงพี่อันเนี้ยอธิบายในมุมพี่นิวหน่อยต้องทำยังไงบ้างก่อนมาจูนก่อนมาทำรถเนี่ย
ครับ อ่า ครับ จริงๆไม่ยากเลยเดี๋ยวนี้หลายๆอย่างมีเป็นชุดสำเร็จแล้วนะครับ ก็เอารถมานะครับทางอู่เราเนี่ยจะดูความพร้อมของของรถต้องเซ็ตรถก่อนนะครับ ดูพื้นฐานกันว่ามาดีแค่ไหน หรืออะไรเสียหายหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำการแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมว่าในโจทย์ที่ลูกค้าต้องการเอาเป็นรถ street use นะครับ ต้องทำอะไรประมาณไหนแค่ไหนบ้างนะครับ
หรือว่าถ้าทำแข่งเลยเฮ้ยจากหลังถนนเลยหรือลงสนาม
อ่า หลัก ใช่
ก็อีก step หนึ่ง
ใช่ครับ
อ่า
ก็จะคุยกันที่โจทย์ของลูกค้าว่าจริงๆต้องการรถคันนี้ต้องการแบบไหน ถ้าใช้งานทุกวันได้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าใช้หลังถนนอีกแบบหนึ่ง จะทำลงสนามก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ
ครับผม
ทางร้านเราก็จะให้คำปรึกษาลูกค้าได้ครบครอบคลุมทุกอย่าง
ครับ โอเค ค่ะโอเคที่เนี่ยก็ concept แรงไร้ควันอยู่แล้วตอนเนี้ยกระแสที่มันเป็นเรื่องควันดำนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับรถดีเซลสมัยก่อนโอเคเทคโนโลยีมันจำกัดเนี่ย
ใช่ครับ
จะแรงแล้วมันต้องถมน้ำมัน
ใช่
ถมให้มันเหลือๆมันจะแบบตามบูธอ่ะ
ใช่ ตั้งแต่สมัยยุคไดเรกอ่า
อ่า
เครื่อง สี่ ดี ห้าหกทำนองนั้นเลย
โอ้อารมณ์ปั๊มสายนะ
ปั๊มสาย
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้ปั๊มของมันเร็วกล่อง
อ่า
ECU มันฉลาดขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ
หัวฉีดก็แม่นยำขึ้น
ใช่ครับ
คราวนี้มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจูและอาจจะต้องมีควันหนาๆ
ใช่
นะครับ มันก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ดีจริงๆก็ดีต่อสุขภาพของคนขับ แล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่นิวก็ทำได้
ใช่ ใช่ครับ
เรียบร้อย เราอยากให้พี่นิวแนะนำตัวนี้หน่อย
อ่า
Diesel Purge เนี่ยมันมีความสำคัญกับห้องเผาไหม้ยังไงอะพี่
อ่า
เท่าที่พี่ลองใช้ดู
Diesel Perk เนี่ยเท่าที่อ่าเราเขาเรียกว่าทดลองนะครับ เรารู้สึกว่าเวลาที่เราใช้ Diesel Perk ไปแล้วเนี่ยไอเสียเนี่ยกลิ่นมันออกมาไม่เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ แล้วก็อัตราเร่งต่างๆเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างแบบเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
คันเร่งมันจะรู้สึกตึงๆอ่ามันจะตึงกว่านะครับก็สำหรับ
อืม
Diesel Perk เนี่ยมันเป็นน้ำยาที่ดูแลในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยแล้วก็หัวฉีดด้วยแล้วก็การเผาไหม้
อืม อืม
ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ค่อนข้างดีสำหรับรถบ้านรถซิ่งใช้ได้หมดเลย
ครับ ก็คืออย่างเยอรมันเรา LIQUI MOLY เนี่ยเยอรมันก็เป็นประเทศแรกๆแรกของโลกเลยดีกว่า
ครับ
<laughs> ที่เขาทำดีเซลเนี่ยเรื่องเคมีหรือ
อ่า
additive เนี่ย
ครับ
ที่เขาใช้ในการดูแลเครื่องยนต์ดีเซลแทบจะทุกประเภทบนโลกเลยนะครับก็ต้นกำเนิดจริงๆก็มาจากเยอรมันนะครับตัวนี้จริงๆเนี่ยที่อยากแนะนำ
อ่า อ่า
เอฟ ซี หลายคนสำหรับไม่ว่าจะเป็นรถเดิมรถปรับ boost รถไล่ข้างมา
ครับ
หรือแม้กระทั่งรถแข่งเองก็ตามนะครับเดี๋ยวนี้แม้ว่าเราอุด อี จี อาร์ อะไรไปแล้วแต่ห้องเผาไหม้หรือหัวฉีดก็ยังมีการสะสมเขม่าหรือการสึกหรออยู่
ใช่ครับ
บางทีการที่จะล้างก็ต้องมาเปิดมันมีค่าใช้จ่ายหน่อยแต่ของพี่นิวเดี๋ยวนี้จะมีตัวต่อตรงนะซึ่งเราได้ถ่ายไปให้ดูเรียบร้อยแล้วว่าอ่ะการทำงานและย่านนี้มีอยู่ร้านเดียวด้วย
ใช่ ครับ ใช่ ใช่
สามสิบนาทีรอรับได้เลย
ใช่ครับ
นะครับมันเคลือบลื่นหัวเข็มมันไม่ได้แค่ไปล้างเพราะฉะนั้นเวลาหัวฉีดมันยกขึ้นลงความโฟลว์ของมันก็จะสูงมันเหมือนมีอะไรไปหล่อลื่นคือมันไม่ใช่แค่น้ำยาแบบที่ไปล้างแต่พวกนี้มันจะเป็นนวัตกรรมที่เขาไปเคลือบในระบบของเข็มหัวฉีดด้วย
อืม ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ทำให้เข็มหัวฉีดมันใช้งานได้ทนทาน
นะครับ อืมก็คือยิ่งยก
มากขึ้น
smooth การจ่ายน้ำมั่นมันก็จะพอดีการเผาไหม้พอดีคราวนี้เรื่องอัตราเร่งมันก็จะดีตาม
ใช ใช่ครับ ใช่ครับ
ระยะยาวก็จะดีเพราะหัวฉีดดีเซลได้ข่าวว่าต่อหัวก็ไม่ได้ถูกนะพี่
ใช่ครับ
ถ้าเทียบเบนซินนี่คนละเรื่องเลย
ใช่แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นดูแลรถของคุณให้มีประสิทธิภาพที่คงเส้นคงวา
อืมใช่ครับ
นะครับแต่งรถแล้วดูแลรถอย่างดีนะครับด้วยผลิตภัณฑ์
ใช่
LIQUI MOLY อย่าลืมนะครับเดี๋ยวให้พี่นิวฝาก เอฟ ซี ทีนึงว่าทำไมต้อง New ECU
บอกเลยว่ากระแสทุกวันนี้นะครับ รถที่ต้องการสมรรถนะที่มากขึ้นเนี่ยครับ ไม่ว่าจะต้องการความแรงที่มากขึ้นนะครับ ส่วนมากในปัจจุบันเนี่ยถ้าอยู่ในโจทย์ของรถใช้งานนะครับ มักจะต้องการแรงไร้ควัน ซึ่งแรงไร้ควันเนี่ยต้องบอกว่าที่ New ECU ทำบ่อย และไม่ว่าจะแต่อยู่ในสายรถดีเซลนะนะครับ เราได้ทำโจทย์รถพวกนี้ทุกวันนะครับ ดังนั้นรถแรงปัจจุบันที่ต้องการแบบ street use เนี่ยเขาต้องการแบบแรงไร้ควันที่ New ECU เนี่ยทำแบบนี้ทุกวันสำหรับรถดีเซลไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Mitsu นะครับเชฟที่ New ECU นะครับก็รับจบให้สำหรับทั้งรถบ้านและวัยรุ่นครับผม ก็สำหรับใครที่อยากติดต่อ New ECU นะครับ ไม่ว่าจะทำสเต็ปในรถบ้านแรงไร้ควันหรือรถซิ่งหลังถนนนะครับ ติดต่อได้ที่เพจ New ECU นะครับ ภาษาไทย หรือ New ECU Remap ภาษาอังกฤษก็มีให้ติดต่อลองค้นหาดูครับสำหรับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ครับผม เปิด เก้าโมงถึง หกโมงเย็นหยุดทุกวันพุธครับ
จริงๆก็อยากให้เข้ามาพูดคุยกับพี่นิวก่อนบางทีอ่ะเราผ่านไปผ่านมาเราเห็นคลิปเนี้ยเข้ามาได้เลยก็คือผมวันติตัวแทน
ครับ
LIQUI MOLY ทุกท่านที่เราไปสัมภาษณ์หรือไปเยี่ยมเยียนเนี่ยมืออาชีพทุกคนนะครับมีการรับการ training จากบริษัทด้วยและส่วนตัวเขามีฝีมือในการทำรถไล่รถแล้วก็ซ่อมรถอยู่แล้วระดับหนึ่งเลยแหละทุกคนเพราะฉะนั้นเราอยากให้ เอฟ ซี อ่ะได้รับชมสาระดีๆแล้วก็ได้แวะมาใช้บริการกับอู่ที่ได้มาตรฐานจริงๆวันตีจริงๆแล้วจบจริงแล้วก็เรามีความมั่นใจในในตัวของพี่นิวเองแล้วก็พี่นิวก็มีความมั่นใจในสินค้าที่เรานำเสนอด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่า LIQUI MOLY กับสายดีเซล
ครับ
อันเนี้ยเราอยู่คู่กันมานานนะฮะดีเซล
ใช่
นึกถึงดีเซลนึกถึง LIQUI MOLY นะครับนึกถึงรถซิ่งนึกถึงรถ
แน่นอน
modify ต้องนึกถึง New ECU เช่นกันยังไงฝากคลิปนี้กับ
ใช่ครับ
เอฟ ซี ที่สนใจนำรถมา service มาทำ
ครับผม
นะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากสำหรับอี
ครับ
พี หน้าเราจะไปเยี่ยมชมสำนักไหนก็ติดตามได้ในทางเพจ LIQUI MOLY THAILAND Official สำหรับวันนี้ผมกับพี่นิว อี ซี ยู Shop ขอลา
ครับ
เอฟ ซี ไปก่อนนะครับพบกันเทปหน้านะครับผมสวัสดีครับ